สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับโจ ERUN Everything Running และ
บางฮวนนะบางเทา ERUN เหมือนกันก็ได้เอา วันนี้อยู่กันกับผลิตภัณฑ์รองเท้าของ Scott หลายคนได้ยินคำว่า Scott อาจจะนึกถึงรังนก
จักรยาน
อ๋อจักรยาน แต่สำหรับผมนะครับ
ของกินตลอด
Scott เนี่ยจะนึกถึงรังนก หรือว่านึกถึงกระดาษทิชชู่ แต่วันนี้เรามาพูดถึง Scott เป็นแบรนด์รองเท้านะครับจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับนำเข้าโดย โดยร้านของเราโดยตรงนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันแบบสั้นๆ แบบให้รู้ว่ามีอะไรบ้างที่เรานำเข้ามานะครับ ตัวนี้ ตัวแรกนะครับที่ผมหยิบมาเป็น Scott Cruise นะครับ เป็นรองเท้าถนนนะครับ เหมาะสำหรับนักวิ่ง trail ที่ต้องการมาซ้อมบนถนน Scott Cruise ตัวนี้เปรียบเสมือนเวลาเราวิ่งแล้ว เหมือนล่องเรือ cruise เรือยอชต์เรืออะไรล่องเรือแม่น้ำล่องเรือในแม่น้ำอะครับ Scott Cruise ก็คือเรือ Star Cruise อะไรพวกนั้นนะครับ ความนิยามของมันตัวนี้ดอก สิบเอ็ด มิลนะครับ ให้ความนุ่มหนาเด้ง ตัวนี้ข้อเสียของรุ่นนี้ก็คือน้ำหนักมันจะเยอะ แต่ข้อดีก็คือความทนทานมากนะครับ ตัวนี้ Scott เคลมเองเลยนะครับ วิ่งได้ถึงอายุการใช้งานถึง หนึ่งพัน กิโลนะครับ ตัวนี้ก็ที่จับอยู่ที่โชว์อยู่ตอนนี้เป็นสีของผู้หญิงนะครับ สี
จะออกส้มส้มพาสเทลนะคะหวานหวานน่ารักน่ารักนะคะ
ส้มส้มพาสเทล แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Scott Kinabalu อาร์ ซี สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกึ่ง trail กึ่งถนนเหมาะสำหรับวิ่ง trail ได้วิ่งถนนได้จู
ใช่
ไอ้นี้ของผู้ชายจะเป็นสีเขียวเนี่ย คือดอกมันจะความสูงของดอกอ่ะจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่จะไม่ค่อยหนา เพราะว่ามันเหมาะสำหรับใช้ trail ได้ใช้ถนนได้นะครับ ตัวนี้ข้อดีก็คือความทนทานของพื้นมีเยอะพอสมควร แต่ upper จะระบายอากาศได้ดีมากนะครับ แต่ upper ความทนทานจะน้อยลงนิดนึง แต่ว่ามันเหมาะสองงานโจ ถนนได้
นี่อะไร
trail ได้
อ่า two in one เลย
ของ two in one ใช่เออถ้าภาษาบ้านเรารองเท้า two in one
ก็ two in one อ่าฮะ
รองเท้าไฮบริดตัวนี้
แต่รุ่นนี้มีลูกค้าเรานำไปใส่แล้วก็ไปน้ำตก
อืม สีสวยสีสวย
เขาบอกว่ามัน work มากๆนะคะ ลูกค้าเพิ่งไปน้ำตกมา
แล้วก็มาอีกรุ่นหนึ่งตัวนี้นะครับ เป็น Scott Super Track อาร์ ซี นะครับ ตัวนี้จะเพิ่มความเข้มข้นของ trail ขึ้นมานิดนึงนะครับ เนี่ยพื้นของมันดอกจะ ตัวนี้ดอกจะห้นานะครับ
โอ
ดอกจะลึกนะครับ
หนามาก
ยิ่งลึกดอกยิ่งหนายิ่งยึดเกาะได้ดีนะครับ ความทนทานตัวนี้เต็มสิบผมให้สิบนะครับ เพราะว่าตรง upper ตรงนี้มันจะใช้ผ้าที่มีการยึดเกาะ หรือว่ายืดหยุ่นกระชับได้ดีมากนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นภาษาผ้านะครับ คล้ายๆกับผ้า Evo ของ Hoka คล้ายๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ จะความทนทานได้ดีมาก แต่ข้อเสียของผ้าตัวนี้ การระบายอากาศจะแย่นิดนึงเพราะว่ามันมีความหนาแน่นของผ้าเยอะโจ
อ๋อ มันช้าหรือว่า
ระบายอากาศได้ได้ดีแหละ แต่ว่ามันไม่ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ว่าความทนทานจะมีเยอะนะครับตัวนี้
อ่า
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งอันนี้คือรุ่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งตัวท็อปตัวนี้ Super Track อาร์ ซี เหมือนกัน นี่ตัวนี้
สีสวย
ดอกเห็นไหมครับ ดอกอ่ะมันจะต่างกับ trail ตัวอื่นๆที่ผมหยิบมาก่อนหน้านี้นะครับ คือดอกมันอ่ะจะเป็นดอก สามร้อยหกสิบ องศา ตัวนี้นะครับ เห็นดอกไหมครับ การวางดอก Super Track อาร์ ซี ตัวนี้จะต่างกับ Super Track Ultra เห็นไหมโจ
ต่างกันยังไงเอ่ย
ดูการวางดอกยางนะครับ เปรียบเทียบเห็นชัดๆ การวางดอกยางของ
อ่า
Super Track อาร์ ซี จะกระจาย สามร้อยหกสิบ องศาเห็นไหมครับคือยึดเป็นวงกลมยึดทุกทางนะครับ
โค้งอย่างนี้ วน แบบนี
แต่ตัว Super Track Super Track Ultra ตัวนี้จะพุ่งไปข้างหน้ากับพุ่งไปข้างหลังเห็นไหม
้ อืม
นี่
อ่า คล้ายๆเล็บเหยี่ยวอะไรประมาณอย่างนั้นปะโอเค
อ่าใช่ใช่ยึดเกาะได้ดี เพิ่มเติมถ้าการยึดเกาะที่ดีนะครับ Scott เคลมมาว่าตัวนี้เขายึดเกาะได้ดีที่สุดนะครับในบรรดารองเท้า trail เพราะว่าการยึดเกาะยึดเกาะ สามร้อยหกสิบ องศา นี่ นี่แหละครับผลิตภัณฑ์ของ Scott ที่บริษัทไม่ใช่บริษัทสิที่ร้านของเรานำเข้าเองนะครับ โจลองเทียบกับหน้าโจที่เท่ากันไหม
หน้าเรียวๆสวยเหมือนกัน
อืม อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามอ่ะ
อ้าวอันเนี้ยไปยัง
อันนี้ไปแล้วตัวแรกเลยมันอันนี้ของผู้ของผู้หญิงอันนี้ของผู้ชาย
อ๋อโอเค ผู้หญิงผู้ชาย
แกตื่นแล้วยังอะโจเขารีวิวไปหมดแล้วโจอะอ่ะวันนี้ก็บางหัวนะบางเทา
โจลี่ณอิหร่าน
อ่ะอีรันเลยเหรอเดี๋ยวเป็นนะเป็นนะอีรันเลยเหรอโอเค
อิหร่าน
วันนี้แค่นี้แหละ อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราด้วย subscribe ใบมะกรูดขิงข่าอย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยมีคำถาม inbox นะครับมีคำถาม inbox ได้ทุกเรื่องที่เพจอีรันนะครับ ยกเว้นเรื่องเดียวเรื่อง
ยืมเงินพนักงาน
ถูกต้องค่ะ ขอบคุณมากครับ วันนี้ไปแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ